กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่าน วันนี้กระผมผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ในนามฮิมุระไทเคนชิน เพจซามูไรไทบ้าน ร้านไทเคนชินก็มีงานดาบคาตานะตัว limited rare item เกรดพรีเมียมมานำเสนอนะครับ ดาบที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือดาบทาจินะครับ ตัวฝักทำจากไม้แท้นะครับ หุ้มหนังกระเบนเต็มผืนทำสีน้ำเงินนะครับ หนังกระเบนเต็มผืนตัวใหญ่มากนะครับ ซึ่งจะหายากมากนะครับ ตัวใหญ่ขนาดนี้ ตัวที่ยาวแบบเต็มผืน สามสิบ นิ้ว โดยที่ไม่มีรอยตัดต่อแต่ประการใดเลยนะครับ ส่วน fitting นั้นก็เป็นงานทองแดงผสมนะครับทำสีสามกษัตริย์หรือสี black rhodium นั่นเองนะครับ สุดยอด นี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ด้ามจับไม้แท้หุ้มด้วยหนังกระเบนแท้สีดำนะครับ แล้วก็สันท้ายคาจิระก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นชุด fitting ของทาจินะครับ เฉพาะชุด fitting นี้ถ้าสั่งซื้อก็อยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง สี่พันเก้าร้อย เดี๋ยวมาดูใบดาบกันนะครับ ปิ้ง นี่สวยๆอย่างนี้เลย ใบดาบเป็นงานโครงสร้างโชชูคิเตะนะครับ โชชูคิเตะนี่ก็คือเขาจะใช้เหล็กสี่ชนิดนะครับ ตีประกบทบชั้นนะครับ เป็นเจ็ดชั้นนะครับ ตีเจ็ดชั้นนะครับ โดยใช้เหล็กสี่ชนิด เหล็กสี่ชนิดมีเหล็กอะไรบ้างนะครับ ชนิดที่หนึ่งก็จะเป็นหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับ ชนิดที่สองก็จะเป็นเหล็กสปริงนะครับ ชนิดที่สามก็จะเป็น ที สิบ นะครับ ชนิดที่สี่ก็จะเป็น ที แปด นะครับ ส่วนรายละเอียดงานโครงสร้างเขาประกบทบยังไงนั้น เดี๋ยวผมจะไปหารายละเอียดมาให้อีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ ว่าตัวใบมีความสวยงาม แล้วก็ลายทบชั้นละเอียดขนาดไหนนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการขัดขั้นสูงนะครับ โดยใช้หินขุ่นขัดดึงลายทบที่เป็นเกล็ดแต่ละชั้นแต่ละชั้นออกมาให้เห็นชัดมากที่สุดนะครับ นี่เห็นไหมครับว่าลายเกล็ดทบชั้นนั้นแบบละเอียดมากเป็นหมื่นๆชั้นเลยนะครับ ดูครับว่าเกล็ดทบบนใบดาบนั้นมีความสวยงามอลังการขนาดไหน ส่วนตัวใบนั้นนะครับเซาะล่องพิเศษนะครับ เห็นไหมครับว่าล่องเลือดจะไม่เหมือนดาบคาตานะทั่วไปนะครับลายทบขึ้นมาตรงโคนสันด้วยนะครับ ยาวจนจรดปลายดาบเลยนะครับ ตรงโคนสันที่จะเป็นลายทบชั้นเนี่ยฮะ เป็นพันชั้นเลยนะครับ มองดูสันนี่ก็เห็นอย่างชัดนะฮะ แล้วก็ใบล่องเลือดพิเศษแบบนี้นะครับ โอ้โห ล่องใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ ก็ทำให้ตัวดาบนั้นมี น้ำหนักที่เบาขึ้น แล้วก็การใช้งานจริงได้ดีขึ้นนะครับ เวลาฟัน แทงอย่างนี้ฮะ ช่องลมก็จะเข้าไปใน ร่องเลือดดาบนะครับทำให้ดาบนั้นถูกชักออกมาง่าย ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามร้านไทยเคนชินของพวกเราเข้ามาได้เลย